คลิปนี้พวกพี่จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ TGAT TPAT แล้วก็ A-Level นะครับผมที่เป็นสนามสอบหลักของน้องๆเด็ก หกแปด นั่นเองครับ มาเริ่มกันเลยด้วยกันกำหนดการหน้านี้แคปหน้าจอกันไปอีกรอบหนึ่งจะเห็นได้ว่า TGAT แล้วก็ TPAT สอง ถึง TPAT ห้า เนี่ยจะรับสมัครวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม จนถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายนนะครับ แต่ว่า TPAT หนึ่ง จะรับก่อนนะ หนึ่งถึงยี่สิบ กันยายนนะครับ ตอนนี้พี่อัดกันตอนเดือนสิงหา เท่ากับว่าเลยแค่เดือนเดียวแล้ว ก็ดูดีๆถ้าใครที่ต้องสอบ TPAT หนึ่ง นะครับ หนึ่งถึงยี่สิบ นะ สมัครให้ทันนะ แล้วก็ A-Level ครับจะรับสมัครก็คือ ยี่สิบแปด มกราคม จนถึง หก กุมภาพันธ์ ก็คือปีหน้าเอง ตอนนี้ปีนี้ปี หกเจ็ด ปีหน้าจะเป็น หกแปด ที่เหลือก็อ่ะข้ามมาที่เรื่องของการสอบ TGAT TPAT สอง TPAT ห้า เจ็ดถึงเก้า ธันวานะครับ TPAT หนึ่ง สิบสี่ ธันวา A-Level แปดถึงสิบ มีนาคม แล้วก็ที่เหลือจะเป็นเรื่องของการประกาศผลและ ก็ในส่วนตรงนี้เนี่ยพี่ให้น้องๆแคปหน้าจอกันไว้อีกครั้งหนึ่งดีกว่านะครับว่าใครต้องสอบอะไรยังไงวันไหนบ้างนะครับ ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าปีนี้เนี่ยก็น้องๆเหมือนเดิมเลย สามารถขอทบทวนผลคะแนนได้ เป็นระบบที่ทปอเนี่ยทำขึ้นมาเพื่อให้น้องๆแบบเฮ้ยข้อนี้ฉันผิดเหรอทำไมคะแนนฉันได้แค่นี้เองก็สามารถทบทวนได้นะครับ แล้วก็มีอีกระบบหนึ่งซึ่งก็คือระบบโต้แย้งอ่าระบบโต้แย้งเนี่ยจะเปิดให้สามารถโต้แย้งได้เฉพาะตัว A-Level นะ กรณีที่เมื่อมีเฉลยออกมาแล้วปุ๊บตัวเฉลยเนี่ยน่าสงสัยว่าคำตอบไม่ถูกหรือเปล่า หรือว่าเอ๊ะมันผิดตรงนี้หรือเปล่านะ เรางงๆหรือสงสัยก็สามารถโต้แย้งได้นะครับ โดยสามารถยื่นข้อมูลเพื่อของโต้แย้งในระบบ TCAS ได้ตามกำหนด ซึ่งก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบแปด มีนาคม ระยะเวลาแค่ หนึ่ง สัปดาห์เท่านั้นนะครับ ก็ต้องดูดีๆเนาะ ตรงนี้ก็ส่งข้อมูลไปในระบบ TCAS เพื่อให้เขาตรวจสอบนะครับผม ทีนี้เรามาดูตารางสอบกันของ TGAT TPAT แล้วก็ A-Level นะครับ อันนี้เป็นแบบละเอียดแล้วนะ แคปหน้าจอไว้ก่อน เดี๋ยวพี่จะไปทีละตัวนะครับ ตัวแรก TPAT ห้า แล้วก็ TPAT สอง ครับ จะสอบวันเสาร์ที่ เจ็ด ธันวาคม วันเดียวกันนะ TPAT ห้า จะสอบตอน เก้าโมงถึงเที่ยงนะครับ TPAT สอง จะสอบตอนบ่ายโมงถึงสี่โมงเย็น โอเค วันต่อมาครับ วันติดกันเลยก็คือวันอาทิตย์ที่ แปด ธันวาคมครับ จะสอบ TGAT ช่วงเช้าคือ เก้าโมงถึงเที่ยงนะ ถ้าใครลง TPAT สาม ก็สอบต่อเลยนะครับ เป็นบ่ายโมงถึงสี่โมงเย็น ก็คือ เจ็ดกับแปด ธันวาเนาะ ก็ สอง วันติดเลย ยังไม่จบวันที่ สาม ก็คือวันที่ เก้า ธันวาคมครับ วันจันทร์เนาะ TPAT สี่ ครับ จะเป็น เก้าโมงถึงเที่ยงนั่นเองนะครับต่อมา TPAT หนึ่ง เนาะ TPAT หนึ่ง จะสอบสัปดาห์ต่อมา ก็คือวันเสาร์ที่ สิบสี่ ธันวาคม เวลา แปดโมงครึ่งถึงเที่ยงครึ่งนะ แคปวันเวลาดีๆนะครับ อย่าไปสอบสายนะ ต่อมาจะเป็น part ของ A-Level กันนะครับ A-Level เราจะสอบครั้งแรกคือวันเสาร์ที่ แปด มีนาคมนะครับ วันเสาร์ที่ แปด จะมีตัวชีววิทยา ฟิสิกส์ ภาษาไทย แล้วก็สังคมศึกษาครับ ก็เรียงไปตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึงสิบโมง สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงครึ่ง บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสาม แล้วก็สามโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็น ต่อมาวันอาทิตย์ที่ เก้า มีนาคมครับ ก็จะสอบ สาม วิชาด้วยกัน นั่นก็คือ A-Level คณิตศาสตร์หนึ่ง หรือว่าคณิตหนึ่งนั่นเองนะครับ แล้วก็ A-Level ภาษาอังกฤษ แล้วก็เคมีนะครับ เริ่มตั้งแต่ แปดโมงครึ่งนะ จนถึงบ่ายสามเลย แล้วก็สุดท้ายวันจันทร์ที่ สิบ มีนาคมนะครับ ก็เป็น A-Level คณิตศาสตร์สองนะครับ แปดโมงครึ่ง สิบโมง วิทยาศาสตร์ประยุกต์ครับ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงครึ่ง แล้วก็ ภาษาต่างประเทศจะเป็นวิชาสุดท้ายเนาะก็คือบ่ายโมงครึ่งจนถึงบ่ายสามนั่นเองครับโอเคหน้านี้แคปหน้าจอกันไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับเผื่อน้องๆงงหรือสงสัยอันนี้เป็น final แล้วนะที่ทางทปอประกาศออกมานะครับก็เชื่อว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วแหละแล้วก็หลังจากรู้กำหนดการกันแล้วนะครับก็มาลงรายละเอียดกันดีกว่าพี่หนุนว่าแต่ละวิชาแต่ละตัวเนี่ยต้องสอบอะไรยังไงบ้างนะครับมันจะมีบางตัวพิเศษหน่อยที่ไม่มีทางเลยที่น้องจะได้ศูนย์คะแนนนอกจากว่าน้องจะไม่เข้าห้องสอบ กับตัวที่ถ้าเกิดตอบถูกก็ได้คะแนนตอบผิดติดลบซะด้วยก็ต้องมาลองดูกันนะครับว่าตัวไหนเป็นยังไงเนาะพี่เริ่มกันที่ตัว TGAT หนึ่งก่อนนะครับการสื่อสารภาษาอังกฤษเนาะ TGAT หนึ่งเนี่ยจะมีทั้งหมดหกสิบข้อจะเป็นปรนัยสี่ตัวเลือกนะครับผมเลือกหนึ่งคำตอบนะในส่วนของตรงนี้ก็จะแบ่งออกเป็น part แบบ speaking กับตัว reading หลักๆจะเป็นประมาณนั้นแต่ว่าจะไม่มีให้น้องมาแบบใส่หูฟังหรือว่าน้องต้องมาพูดงี้ไม่มีนะก็จะเป็น choice ทั้งหมดนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการถามตอบแหละเป็น conversation จะสั้นจะยาวก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็มีเติมข้อความในเนื้อเรื่องให้สมบูรณ์แล้วก็จะมีการอ่านเพื่อจับใจความนะครับตรงนี้ต้องบอกว่าถ้าใครได้หลัก grammar อยู่แล้วพอรู้คำศัพท์อยู่แล้วพี่ว่าลองหาโจทย์เก่าๆข้อสอบเก่าๆมาลองดูน่าจะไม่ยากขนาดนั้นนะครับแต่ว่าต่อมาจะเป็นตัว TGAT สองครับพี่หนุ่นอธิบายหน่อย TGAT สองเป็นยังไง
TGAT Part สองเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับการคิดอย่างมีเหตุผลเนาะ มันก็จะเป็นปรนัยห้าตัวเลือกนะคะ ตัวนี้ต่างจากอันเมื่อกี้เนาะ อันเมื่อกี้จะเป็นสี่ตัวเลือก อันนี้จะเป็นห้าตัวเลือก ข้อสอบเนี่ยจะเน้นทักษะการคิดวิเคราะห์ทำความเข้าใจ แล้วก็การจินตนาการตรรกะนะคะ โดยข้อสอบเนี่ยจะเยอะมาก แล้วก็เวลาค่อนข้างน้อยนะคะ ถือเป็น speed test ได้เลยนะคะ มันก็จะวัดเกี่ยวกับความสามารถทางภาษาทางตัวเลข
อืม
มิติสัมพันธ์ แล้วก็เหตุผลด้วย
อืมตรงนี้จริงๆพี่ว่าถ้ามีโอกาสก็อาจจะลองดูที่เรียนหรือว่าที่ติวพิเศษหรือว่าจะเป็นติวฟรีก็ได้ครับลองดูเพราะว่ามันก็จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ทางผู้สอนหรือทางติวเตอร์เนี่ยก็จะมีเทคนิคในการมาสอนพวกเราเพื่อที่ว่าพอเราเข้าไปในห้องสอบเนี่ยเราจะทำทันเวลาเพราะอย่างนี้ครับตอนหนึ่งข้อเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ยากมากหรอกแต่ระยะเวลาในการคิดอ่ะมันไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วยซ้ำถูกไหมก็ถ้าเป็นไปได้ถ้าเราเจอ trick หรือเราเจอจุดที่สามารถเล่นได้เนี่ยถ้ามีโอกาสก็ลองดูนะครับมาต่อกันที่ TGAT สามกัน part นี้แหละเป็น part ที่พี่บอกว่าถ้าน้องเข้าห้องสอบอ่ะน้องน่าจะไม่ได้ศูนย์อยู่แล้วโอเคเป็นยังไงพี่หนุน
รูปแบบข้อสอบนะคะ ก็จะเป็นปรนัยสี่ตัวเลือก แต่ทีเนี้ยก็จะแบ่งออกมาเป็นสองรูปแบบเนาะ
อืม อืม
รูปแบบแรกเนี่ยก็คือเลือกได้หลายคำตอบ ตรงเนี้ยฝนถูกก็บวกคะแนนไปอีก ศูนย์จุดสองห้า คะแนน
อืม
แล้วการที่เราไม่ฝนตัวที่ผิดด้วยเนี่ย อันนี้มันก็บวกคะแนนเข้าไปอีก
อืม
ศูนย์จุดสองห้า คะแนน
อืมอ่ะพี่ยกตัวอย่างง่ายๆสมมติข้อหนึ่งถามมาเสร็จปุ๊บมีคำตอบเนี่ยมี choice อยู่ทั้งหมดสี่ตัวใช่ไหมสมมติว่าคำตอบที่ถูกต้องเนี่ยเราต้องฝน choice ที่หนึ่งกับ choice ที่สามเราฝน choice ที่หนึ่งแล้วเราก็ฝน choice ที่สามแบบเนี้ยเราจะได้คะแนน ศู ศูนย์จุดสองห้า สองตัวก็คือหนึ่งกับสามแล้วก็สองกับสี่ที่ไม่ฝนเราก็จะได้อีกอย่างละ ศูนย์จุดสองห้า เป็นหนึ่งคะแนนถูกไหมแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราฝนนะเราฝนหนึ่งกับฝนสองฝนหนึ่งเนี่ยเราจะได้ ศูนย์จุดสองห้า ฝนสองเนี่ยไม่ได้คะแนนสามที่ต้องฝนแต่เราไม่ฝนก็ไม่ได้คะแนน
ไม่ได้คะแนน
สี่ที่เราไม่ต้องฝนแล้วเราก็ไม่ได้ฝนอย่างเงี้ยเราจะได้อีก ศูนย์จุดสองห้าคะแนนก็จะเป็น
ศูนย์จุดสองคะแนน
ศูนย์จุดห้า คะแนนเองเอาง่ายๆถ้าเราไม่ตอบเลยอ่ะเราก็ยังมีโอกาสได้คะแนนถูกไหม
อ่า ถูกต้อง
ดังนั้นต้องดูดีๆนะครับโอเค อีกแบบหนึ่งที่พี่หนุนบอกคือเลือกหนึ่งตัวเลือก
ใช่ โดยแต่ละคำตอบเนี่ยจะมีคะแนนลดหลั่นตามความถูกต้อง มันก็คือมันไม่ได้มีผิดเลยแต่ว่าถูกต้องมากแค่ไหนมากกว่า
อืม ไม่มีผิด อ่าถูกที่สุด
ใช่ ประมาณนั้น ไล่จากตั้งแต่ ศูนย์จุดสองห้า คะแนนจนถึง หนึ่ง คะแนน
ใช่ก็คือไม่ว่าน้องจะตอบอะไรก็ตามน้องจะมีคะแนนเสมอแต่ว่าจะเยอะหรือจะน้อยก็ค่อยดูกันอีกทีหนึ่งนะครับโดยข้อสอบเนี่ยจะเน้นที่การคิดทัศนคติความคิดสร้างสรรค์นะครับแล้วก็การแก้ปัญหาในการทำงานการจัดการอารมณ์การอยู่ร่วมกับผู้อื่นนะครับผมโดยที่พอเป็นทัศนคติเนาะมันมันไม่มีทางถูกหรือผิดอยู่แล้วแหละนะครับทุกคนจะมีความคิดอยู่แล้วก็ลองดูกันว่าแบบไหนที่ได้คะแนนสูงสุดนะครับมีทั้งหมดสี่ด้านด้วยกันพี่หนุนก็จะเป็นการสร้างคุณค่าและนวัตกรรม
ต่อ ใช่
การแก้ปัญหาที่ซับซ้อนการบริหารจัดการเวลาแล้วก็การเป็นพลเมืองที่มีส่วนร่วมของสังคมนะครับอันนี้คือในส่วนของ TGAT เนาะซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันจะแบ่งเป็น part เนาะทั้งหมดสาม part part ละหนึ่งร้อยคะแนนนะครับซึ่งเฉลี่ยออกมาจะเป็นหนึ่งร้อยคะแนนเพราะมีสาม part ถูกไหมคะแนนรวมก็สามร้อยเฉลี่ยเป็นหนึ่งร้อยคะแนนนั่นเองจริงๆแล้วตัว TGAT เนี่ยพี่เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดจากตามสถิติมันไม่ได้ยากมากถึงขั้นที่น้องๆทำไม่ได้แต่ว่ามันจะเป็นในเรื่องของการแบบผิดพลาดเล็กๆน้อยๆมีจุดหล่อเล็กๆน้อยๆหรือว่าจะเป็นในเรื่องของการที่แบบทำไม่ทันหรือแบบสรุปต้อง choice ไหนกันแน่นะตัด choice เหลือสองข้ออะไรอย่างเงี้ยครับทั้งหนึ่งถึงสามเลยเนาะ TGAT หนึ่งถึงสามเลยก็ถ้าเป็นไปได้ครับก็ลองดูตัวช่วยต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นติวเตอร์หรือว่าจะเป็นติวฟรีก็ได้ติวฟรีก็มีเยอะแยะหรือว่าจะโหลดข้อสอบเก่ามาทำก็ได้นะครับพี่เชื่อว่าน่าจะช่วยเราได้เยอะเหมือนกันมาต่อกันที่ตัว TPAT กันนะครับ TPAT เนี่ยจะเป็นความถนัดทางวิชาชีพเนื้อความหมายก็คือว่าไม่ใช่น้องทุกคนที่จะต้องสอบเนาะถ้าใครอยากเข้าวิศวะใครอยากเข้าแพทย์ใครอยากเข้าสายทางแบบศิลปกรรมหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะต้องสอบนะครับซึ่งเรามาลงรายละเอียดกันดีกว่ารายละเอียดตัวแรกก็คือ TPAT หนึ่งหรือว่าความถนัดแพทย์นะครับที่หลายคนเรียกกันว่ากสพทกสพทเนี่ยจะมีทั้งหมดสาม part ย่อยด้วยกัน part แรกจะเป็นเชาวน์ปัญญา part ต่อมาจะเป็นจริยธรรมทางการแพทย์แล้วก็ part สุดท้ายครับจะเป็นเรื่องของความเชื่อมโยง part เชาวน์ปัญญากับ part ของจริยธรรมทางการแพทย์เนี่ยก็เป็นปกติแหละเป็น choice เนาะสี่ตัวเลือกเลือกหนึ่งคำตอบอันนี้ไม่มีปัญหาอะไรแต่ part ที่อาจจะมีปัญหาสักเล็กน้อยก็คือใน part ของความเชื่อมโยงครับ part นี้เนี่ยจะเป็นอัตนัยนะแล้ว part นี้ที่สำคัญเลยนะครับคือว่าจะมีการหักคะแนนด้วยอ่าเดี๋ยวให้พี่หนุ่มอธิบายหน่อยว่าการหักคะแนนคือยังไง
สำหรับ part เชื่อมโยงนะคะ เขาก็จะให้มาเป็นหนึ่งบทความ ความยาวเนี่ยประมาณสองหน้าเลย น้องๆก็ต้องอ่านบทความนะคะ แล้วก็ตอบคำถามความเชื่อมโยง โดยอันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนอัตนัยเนาะ ไม่ได้มี choice มาให้เรา เราตอบคำถามเนี่ย ถ้าตอบถูกจะได้คะแนน ไม่ตอบจะได้ศูนย์คะแนน แต่ถ้าตอบผิดเนี่ยจะหักคะแนน ซึ่งคะแนนที่ได้แล้วก็หักเนี่ยมันจะไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับว่าแบบว่าในปีนั้นๆเนี่ยจะต้องตอบทั้งหมดกี่ข้อเนาะ มันก็จะเฉลี่ยแต่ละปีไม่เท่ากันด้วยนะคะ แล้วก็หากสุดท้ายเนี่ยคะแนนของน้องๆเนี่ยผิดเยอะมากจนติดลบเลยเนี่ย มันจะไม่ได้เอาไปติดลบใน part อื่นๆนะคะ ก็คือถือว่าศูนย์ใน part นี้นั่นเอง
ส่วน TPAT หนึ่งเนี่ยจะเป็นข้อสอบที่อย่างที่พี่บอกมันจะแบ่งเป็นสาม part ใช่ไหม ดังนั้นน่ะตอนที่เขาแจกกระดาษคำถามมาเนี่ยเขาว่าแจกแยก part เนาะ
ถูกต้องค่ะ
ก็จะไม่ได้แจกรวมทีเดียวเราให้แบบเอ้ยไปจัดการ manage เองไม่ใช่นะครับเขาแจกแยกเลยเชาวน์ปัญญาก่อนเสร็จปุ๊บเก็บแล้วก็เป็นจริยธรรมแล้วก็เก็บแล้วก็เป็นความเชื่อมโยงนะครับ
part เชาวน์ปัญญาเนี่ยเขาจะแจกตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง เก้าโมงสี่สิบห้านาที ก็คือมีเวลาสอบทั้งหมด เจ็ดสิบห้า นาที part ที่สองเนี่ยก็จะแจกตอน เก้าโมงห้าสิบห้านาทีถึง สิบโมงห้าสิบห้านาที ก็คือ หนึ่งชั่วโมง ก็คือ หกสิบนาทีนั่นเอง
อืม
แล้วก็ part สุดท้ายเนี่ยแจกตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงเที่ยงครึ่ง หกสิบ นาทีเช่นกัน
อืมก็จริงๆมีเวลาให้แต่ว่าพี่ลงให้เพิ่มนิดนึง
อืม
part เชาวน์ปัญญาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของวิเคราะห์อย่างมีเหตุผลในเวลาที่มันจำกัดเนื้อหาที่ใช้วัดจะเป็นเรื่องของการคิดคำนวณความสามารถทางเหตุผลแล้วก็ความสามารถทางด้านภาษานะครับเล็กๆน้อยๆแล้วก็จะเป็นเรื่องของอนุกรมแหละหลักๆเลยที่ที่ทุกคนแบบรู้กันเนาะเชาวน์ปัญญาจะเป็นอนุกรมภาพแล้วก็ถามตอบเชิงเหตุผลและตัวเลขนะครับผมอนุกรมเลขมิติสัมพันธ์หรือว่าจะเป็นตัววิเคราะห์เงื่อนไขตรรกศาสตร์ตารางกราฟก็จะมีความเกี่ยวข้องกับแบบตัวเลขนิดนึงคณิตศาสตร์นิดหน่อยไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นก็หลักๆจะเป็นอนุกรมแหละเนาะ part ต่อมาครับตรงตามชื่อเลยจริยธรรมทางการแพทย์ part เนี้ยจะวัดทัศนคติแหละว่าแบบถ้าเกิดสมมติน้องๆได้เป็นหมอขึ้นมาจริงๆแล้วเกิดเคสแบบนี้ขึ้นเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นน้องๆจะตัดสินใจยังไงซึ่ง part นี้พี่แนะนำเลยนะที่โรงเรียนคิดว่าน่าจะไม่มีสอน
ใช่
อืมก็ลองดูตามอินเทอร์เน็ตนะครับหรือว่าลองหาใครที่สามารถช่วยเหลือเราได้ดีกว่า part นี้ไม่อยากให้พลาดตรงจุดๆนี้นะครับ
ใช่
แล้วก็สุดท้ายความเชื่อมโยงที่อธิบายไปแล้วเป็นบทความนะครับแล้วก็ part นี้มีผิดนะผิดแล้วหักคะแนนนะ
<chuckles> ใช่
โอเคคะแนนเต็มทั้งหมดสามร้อยคะแนนนะครับของ TPAT หนึ่งเรามาต่อกันที่ TPAT สองเลยดีกว่าครับพี่หนุน part TPAT สองเนี่ยจะเป็น part ความถนัดทางศิลปกรรมจะมีทั้งหมดสามส่วนด้วยกันจะเป็นทัศนศิลป์ดนตรีแล้วก็นาฏศิลป์แต่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนบอกอย่างนี้ก่อนนะไม่ต้องสอบทั้งสาม part นะคณะเราสาขาเราต้องใช้ตัวไหนก็สอบแค่ตัวนั้นต้องไปดูแล้วแต่มหาวิทยาลัยแล้วแต่คณะด้วยนะครับยกเว้นศึกษาศาสตร์ใช่ไหมพี่หนุน
ใช่ ที่จะใช้ทั้ง สาม พาร์ต เลย
อืม
อืม
ดังนั้นใครอยากเข้าศึกษาศาสตร์นะครับก็ต้องสอบทั้งสาม part เลยเนาะตัวนี้ก็จริงๆแล้วพี่ว่า ถ้าสมมุติใครจำเป็นต้องใช้ทั้งสาม part ก็ลองศึกษาภาพรวมลองไปดูนะครับ
อืม
เพราะว่าในส่วนส่วนนี้เนี่ยมันมันแบ่งออกเป็นแต่ละ part part ละห้าสิบข้อรวมทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบข้อนะครับผมแล้วก็คะแนน part ละหนึ่งร้อยคะแนน ส่วนคนที่ต้องใช้ทั้งสาม part เนี่ยก็จะเป็นเฉลี่ย
เหลือหนึ่งร้อย
รวมเป็นหนึ่งร้อยคะแนน ต่อมา TPAT สามครับ TPAT สามเนี่ยจะเป็นความถนัดทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี แล้วก็วิศวกรรมศาสตร์ ก็ part นี้ใครอยากเข้าวิศวะ ก็ต้องสอบ part นี้เนาะ part TPAT สามเนี่ยจะเป็นรูปแบบข้อสอบเป็นปรนัยห้าตัวเลือกนะครับผมแต่ว่าเลือกตอบเพียงแค่หนึ่งตัวเลือกเท่านั้นนะครับโจทย์เนี่ยจะเป็นเน้นทางวิชาการแล้วก็วัฒนคติเนาะจะเป็นการคิดวิเคราะห์หาความสัมพันธ์ ความรู้เชิงกลฟิสิกส์ ความคิดเชิงวิทยาศาสตร์ แล้วก็ข่าวสารทางวิทยาศาสตร์นะครับ อันนี้ก็อย่างที่บอกแหละวิศวะเนาะใครเข้าสายวิทย์สายเทคโนโลยีนะครับต้องสอบตัวนี้นะครับ TPAT สามเนี่ยจะมีทั้งหมด เจ็ดสิบ ข้อด้วยกันเต็มหนึ่งร้อยคะแนนนะครับอ่ะมาต่อที่ TPAT สี่ครับพี่หนุน
ค่ะ ที่ PAT สี่เนี่ยจะเป็นความถนัดทางสถาปัตยกรรมเนาะ ก็จะเป็นปรนัยห้าตัวเลือก เลือกตอบหนึ่งตัวเลือกเหมือนกัน อ่า เหมาะกับน้องๆสายสถาปัตย์เนาะ ข้อสอบเกี่ยวกับการออกแบบ สี ความงาม โครงสร้างทางสถาปัตยกรรมเนาะ แสง จุดรวมสายตา เหตุและผลในการจัดวาง มิติสัมพันธ์ เน้นเรื่องของหลักการนะคะ จะไม่มีการวาดรูป
ไม่มีวาดรูปนะ ไม่ต้องเตรียมกระดาษเตรียมอะไรไปนะ ไม่มีนะ
<chuckles>
โอเค สุดท้ายพี่หนุน TPAT ห้าครับ ความถนัดครุศาสตร์แล้วก็ศึกษาศาสตร์ครับ
อืม ตรงนี้นะคะจะเป็นปรนัยห้าตัวเลือกเหมือนกัน เลือกตอบหนึ่งตัวเลือกนะคะ ข้อสอบเนี่ยจะวัดทักษะที่เหมาะสมสำหรับการเป็นครู นอกเหนือจากความรู้ทางวิชาการเนี่ยก็จะมีการสื่อสาร การคิดวิเคราะห์ สารสนเทศ การอยู่ร่วมกับผู้อื่น แล้วก็ทัศนคติที่เหมาะกับวิชาชีพนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหลักการแล้วก็การวิเคราะห์สถานการณ์ เช่น เออ แบบหากเด็กนักเรียนทะเลาะกันควรจัดการยังไง
อืม
มันก็จะมีคำตอบที่ต้องตอบอยู่ แบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ ก็คือหนึ่งความสามารถพื้นฐานทางวิชาชีพครู แล้วก็สองคุณลักษณะความเป็นครูนั่นเอง
นี่คือทั้งหมดของตัว TPAT เนาะก็อันไหนสอบวันไหนอะไรยังไงก็อย่างที่พี่พูดได้เปิดไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับ แล้วเดี๋ยวตรงนี้ถ้าใครสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ถามได้นะครับแคปหน้าจอนี้ไว้ก็ได้นะ
อืม
น่าจะเป็นข้อมูลคร่าวๆที่น้องๆทุกคนน่าจะต้องใช้กันนะครับ เรามาต่อกันที่ A-Level กันนะครับ part นี้พี่เชื่อว่าน้องๆทุกคนเนี่ยต้องสอบแหละ แต่ว่าต้องสอบตัวไหนบ้าง
ใช่
อันนี้ก็ต้องดูที่คณะและมหาวิทยาลัยแล้วนะครับ เริ่มกันเลยดีกว่า คณิตหนึ่งกับคณิตสองพี่ขอพูดแบบเปรียบเทียบกันเลยกันเนาะ เพราะว่าเป็นตัวที่น้องหลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิดอะ แล้วก็
อืม
อืมคิดว่าทำคณิตหนึ่งได้ คณิตสองยังไงก็ต้องได้ ซึ่งจริงๆไม่ใช่นะ เอาอย่างนี้ก่อน คณิตหนึ่งกับคณิตสองเนี่ยสิ่งที่เหมือนกันคือสอบ สามสิบ ข้อเหมือนกันนะครับ เวลาในการสอบ หนึ่งชั่วโมงครึ่งเช่นเดียวกัน คะแนนเต็มหนึ่งร้อยคะแนนเหมือนกัน ปรนัยห้าตัวเลือกเหมือนกัน แล้วก็มีอัตนัยเหมือนกันนะครับ แบ่งเป็น ยี่สิบห้า กับ ห้า เหมือนกันด้วย คือปรนัย ยี่สิบห้า ข้อ อัตนัย ห้า ข้อนะครับ พระอัตนัยก็ ฝนเป็นตัวเลขคือเหมือนกันเลยแต่สิ่งที่มันต่างกันคืออย่างนี้คณิตหนึ่งเนี่ยหรือว่าคณิตศาสตร์ประยุกต์หนึ่งเนี่ยกับคณิตสองหรือว่าคณิตศาสตร์ประยุกต์สองเนี่ยคณิตหนึ่งเนี่ยจะมีความยากเพราะว่าจะมีส่วนของคณิตศาสตร์เพิ่มเติมกับคณิตศาสตร์พื้นฐานมารวมกันแต่คณิตสองเนี่ยจะเป็นในเรื่องของคณิตศาสตร์พื้นฐานแต่ว่าทั้งคู่เป็นประยุกต์นะเป็นประยุกต์ทั้งคู่นะแต่คณิตหนึ่งจะยากกว่าถ้าไม่เชื่อพี่ผมไม่เชื่อมันยากตรงไหนผมได้เกรดสี่ที่โรงเรียนนะนี่ปีล่าสุดครับน้องๆเด็กหกเจ็ดคณิตหนึ่งนะที่อยู่ในช่วง
อืม
เก้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย คะแนนเต็มเนี่ยจากน้องที่สมัครสอบทั้งหมดมีคนที่อยู่ในเกณฑ์คะแนนประมาณเนี้ยทั้งหมด เจ็ดคนช่วงต่อมาคือ แปดสิบเอ็ดถึงเก้าสิบ เนี่ยพี่จำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้แต่หลักสิบคน
อืม
เนาะหลักสิบ ยี่สิบประมาณนี้ครับ ซึ่งมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นดังนั้นถ้าใครต้องสอบคณิตหนึ่งพี่แนะนำว่าให้เตรียมตัวให้ดีเลยนะครับคณิตสองก็ด้วยเพราะหลายๆคนมาตกมาตายตอนคณิตสองก็เยอะเราเข้าใจว่าคือคณิตพื้นฐานมันง่ายพี่ผมทำคณิตหนึ่งได้อยู่แล้วก็อาจจะผิดหวังกันไปเนาะก็ต้องลองดูดีๆนะครับดังนั้นความแตกต่างมันแตกต่างกันนะมันไม่ได้เหมือนกัน
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็คณิตศาสตร์ประยุกต์หนึ่งเนี่ยไม่ได้มีแค่คณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะครับมันมีพื้นฐานด้วยนะดังนั้นถ้าเป็นไปได้ก็ลองทบทวนอาจจะลองหาข้อสอบเก่ามาลองทำดูมาลองประเมินว่าตัวเองไม่ได้บทไหนพลาดบทไหนนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันมีออกบทเลยนะตรงคณิตหนึ่งอ่ะไม่ว่าจะเป็นตัวเซตตรรกศาสตร์จำนวนจริงฟังก์ชันเมทริกซ์ลำดับและอนุกรมแคลคูลัสสถิติความน่าจะเป็นนะคะคณิตเวกเตอร์ก็คือมีออกหมดแหละคณิตสองก็เหมือนกันครับเซตตรรกศาสตร์เบื้องต้นเลขกำลังฟังก์ชันระดับและอนุกรมดอกเบี้ยและมูลค่าเงินสถิติความน่าจะเป็นหลักการนับเบื้องต้นมีหมดเลยเหมือนกันดังนั้นก็ถ้ามีเวลามีโอกาสลองหาข้อสอบเก่านะครับหรือลองหาใครก็ได้ที่สามารถอธิบายหรือสอนเราได้ตรงนี้ขายเพิ่มเติมนิดนึงจริงๆ at home มีทั้งสองตัวนะครับก็สนใจสามารถเรียนได้นะครับผมมาต่อกันที่วิทยาศาสตร์ประยุกต์แล้วก็ฟิสิกส์เคมีชีวะนะครับต้องบอกอย่างนี้ว่าในสี่ตัวนี้จะมีความคล้ายคลึงกันเพราะว่าหลักๆที่สอบจะเป็นน้องๆสายวิทย์หรือเข้าคณะที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์นั่นแหละนะครับก็ฟิสิกส์เคมีชีวะก็แยกกันไปตามคณะก็ต้องมาดูกันดีๆเนาะแต่ว่าที่นี้ครับทั้งหมดต้องบอกก่อนว่าสอบหนึ่งชั่วโมงครึ่งเท่ากันเนาะ
อืม
แล้วก็คะแนนเต็มคะแนนเท่ากันเลยส่วนจำนวนข้อเนี่ยพี่มีขึ้นไว้ให้แล้วบนหน้าจอนะครับแต่สิ่งที่น้องต้องสังเกตหรือน้องต้องดูคือตรงนี้ครับ เห็นไหมว่าวิทยาศาสตร์ประยุกต์เนี่ยจะมีส่วนข้อสอบเชิงซ้อนชีววิทยาจะมีส่วนข้อสอบเชิงซ้อนอ่าในส่วนนี้ เดี๋ยวให้พี่ตูนอธิบายให้ฟังนะครับเพราะมันมีในส่วนที่ว่าเป็นข้อสอบข้อใหญ่และมีข้อย่อยตอบถูกข้อเดียวไม่ได้คะแนนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ไอ้ส่วนข้อสอบเชิงซ้อนอะเนาะ มันจะเป็นข้อสอบใหญ่ หนึ่ง ข้อใหญ่ สมมุติว่าให้มาเป็นตารางกราฟหรือว่าแผนภูมิ
อืม
จะมีข้อย่อยมาให้เรา สาม ข้อ ไอ้ตัวข้อย่อยตรงเนี้ยมันอาจจะเหลือให้เลือกแค่ สอง ตัวเลือก ใช่หรือไม่ก็ได้
อืม
เออ หรือว่าจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ ซึ่งถ้าน้องตอบถูก สาม ข้อย่อยได้คะแนนเต็ม
อืม
สอง ข้อย่อยได้ครึ่งคะแนน แต่ถ้าถูกแค่ หนึ่ง อะ หรือว่าไม่ถูกเลยอะ ได้ ศูนย์ คะแนนนะ
อืมตอบเอาง่ายๆคือตอบถูกข้อเดียวกับกับไม่ถูกเลยอ่ะ
ก็เท่ากัน
ศูนย์
ใช่
อืม
<chuckles>
ถ้าเรามั่นใจข้อเดียวก็ อ่า ไม่ได้คะแนน
<chuckles> ใช่
ที่เหมือนกันจะเป็นวิทยาศาสตร์ประยุกต์นะครับ กับตัวของชีวะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้จำนวนข้อเนาะ อันนี้ สามสิบ สามสิบ แต่ถ้าเคมีเป็น สามสิบห้า ชีวะเป็น สี่สิบ แต่ชั่วโมงครึ่งเท่ากัน
ระยะเวลาเท่ากัน ถูกต้อง
นะครับ ก็ต้องดูดีๆเนาะ ในส่วนของวิทยาศาสตร์ แล้วก็ส่วนของข้อสอบเชิงซ้อนด้วยนะครับ งั้นเดี๋ยวพี่จะมาต่อกันที่ตัวนี้ด้วยนะ สังคมนะ เรียกว่าสังคม อันนี้เนี่ยจะเป็นปรนัยห้าตัวเลือก เลือกตอบหนึ่งตัวเลือกนะครับ จะเป็นเนื้อหาวิชาสังคมศึกษานะครับ จำนวน ห้าสิบ ข้อนะ เยอะเหมือนกันนะ ก็จะประกอบไปด้วยศาสนา จริยธรรม หน้าที่พลเมือง วัฒนธรรม และการดำเนินชีวิตในสังคมนะครับ เศรษฐศาสตร์ ประวัติศาสตร์ แล้วก็ภูมิศาสตร์ ในส่วนนี้ก็ลองดูดีๆนะ เรื่องของเศรษฐศาสตร์ เรื่องของประวัติศาสตร์ เรื่องของภูมิศาสตร์นะครับ เป็น เป็นในส่วนที่พี่เชื่อว่าหลายๆคนจะมองว่ามันง่าย สังคมเนาะ คะแนนอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ อ่า ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างนะ เช่นใครจะเข้าแพทย์เนาะ ก็จะรู้แล้วแหละ ก็จะมีใน part ของ TPAT หนึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แล้วก็ A-Level อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง A-Level ก็จะมีแยก จริงๆแล้วไทยสังคมรวมกันที่หลายๆคนปล่อยผ่าน หรือมองว่ามันง่าย จริงๆไทยกับสังคมรวมกันเท่าคณิตศาสตร์เลยนะ
เออ ใช่
เท่าคณิตหนึ่งที่ ที่มองว่ายากเลยนะ ก็ลองวางกลยุทธ์ ลองวางแผนกันดีๆว่าเราใช้คะแนนของตัวไหนเป็นตัวเลือกหรือตัวช่วยเรานะครับ อ่ะ มาต่อที่ภาษาไทยกัน พี่หนุน
ภาษาไทยเนี่ยมี ห้าสิบ ข้อเหมือนกับสังคมเลย
อืม
แล้วก็เป็นปรนัย ห้า ตัวเลือก เลือก หนึ่ง ตัวเลือกเหมือนกัน หนึ่งร้อย คะแนนเหมือนกัน แต่ว่าในส่วนของเนื้อหาเนาะ ก็จะเป็นสาระการอ่าน การเขียน การพูด การฟัง แล้วก็หลักการใช้ภาษา อย่าลืมเรื่องของหลักการใช้ภาษานะ
ใช่ เรื่องนี้สำคัญนะ
อืม
จริงๆเราจะบอกว่าหลักการใช้ภาษา คือพูดอย่างนี้ ใครที่คิดว่าภาษาไทยเป็นวิชาที่ง่าย เพราะเราพูดภาษาไทยอยู่แล้ว บอกเลยว่าไม่ใช่
อืม
เท่าที่พี่เคยเห็นข้อสอบมา ก็แอบมีความสับสนเล็กน้อย อ่ะ ไม่น้อยแหละ ก็เยอะอยู่นะครับ มีความยากประมาณหนึ่งเนาะ ก็ถ้ามีเวลามีโอกาสก็ลองดูนะครับ โดยเฉพาะน้องๆที่ต้องสอบ พี่เชื่อว่าน่าจะเป็นตัวที่ทำให้น้องๆมีคะแนนนำเพื่อนได้เลย
อืม
ในเรื่องของหลักภาษานะครับ ดูส่วนนี้ดีๆเนาะ อ่ะ ต่อมาภาษาอังกฤษ ส่วนนี้ข้อสอบเยอะที่สุดนะครับ แปดสิบ ข้อ อ่า
ใช่
ภาษาอังกฤษพี่หนุน
อืม ตัวภาษาอังกฤษเนี่ย พูดถึงภาษาต่างประเทศด้วยเลยแล้วกันนะคะ
อืม
อันเนี้ยคือจะเป็นปรนัย สี่ ตัวเลือก ซึ่งน้อยที่สุดเลยนะ ปกติเนี่ยเหมือน A-Level ที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นปรนัย ห้า ตัวเลือกใช่ไหม แต่ว่าสำหรับภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาต่างประเทศเนี่ยจะให้ทั้งหมด สี่ ตัวเลือก ภาษาอังกฤษมี แปดสิบ ข้อ เยอะมากในเวลา หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง
เฉลี่ยข้อละนาทีนิดๆ
อ้อ แต่ว่าก็จะครบทุกด้านเลยนะคะ ก็คือฟังพูดอ่านเขียน
อ่าแต่ว่าไม่มีใส่หูฟังมานั่งฟัง
อืม ไม่มี ๆ
พูดกับฝรั่งไม่มี
<chuckles> มี
นะก็ระวังดีๆนะครับ ปรนัยสี่ตัวเลือกเนาะ ทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาต่างประเทศเลยนะครับ เหตุผลคืออย่างนี้ พี่ต้องบอกก่อนว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันเยอะมากๆจริงๆ ดังนั้นนะครับ ข้อสอบมันไม่ได้ยากแบบโอ้โหยากมาก ดังนั้นถ้าน้องพอเข้าใจหลักแกรมมาของมันนะครับ พอรู้คำศัพท์
อืม
อ่ะบ้าง แล้วก็พอที่จะแบบเฮ้ยสามารถปรับรู้ว่าอันนี้มันผิดหลักแกรมมาตรงไหนอะไรยังไงเนี่ย พี่ว่าภาษาอังกฤษสามารถทำได้นะครับ ก็ภาษาอังกฤษลองทวนดีๆ มันไม่ได้ยากถึงขั้นว่าทำไม่ได้แน่นอน เพราะว่า น้องลองดูสิ หนึ่งชั่วโมงครึ่งคือ เก้าสิบ นาที สอบ แปดสิบ ข้อ เฉลี่ยข้อ หนึ่ง นาทีนิดๆเอง ดังนั้นไม่มีทางที่มันจะยากอย่างที่เราทำไม่ได้แน่นอน ดังนั้นหาข้อที่ทำได้ ก่อนไปสอบดู grammar ให้แม่นให้เป๊ะนะครับ ตรงไหนต้องปรับต้องแก้ยังไงนะครับ แล้วก็ vocab พี่ว่าช่วยได้เยอะเลยในภาษาอังกฤษ ส่วนภาษาต่างประเทศเนี่ยจริงๆแล้วน้องสามารถเลือกสอบได้หนึ่งนะ หนึ่งภาษานะ
ใช่
คือไม่ใช่ว่าสอบทั้งหมดเจ็ดตัวไม่ใช่นะ
ใช่
อ่ะโอเค มีตัวไหนบ้างครับพี่หนุน
อา จะมีเป็นภาษาฝรั่งเศสค่ะ ภาษาเยอรมัน ภาษาญี่ปุ่น ภาษาเกาหลี ภาษาจีน บาลี สเปน
โอเค เจ็ดตัวเนาะ
ใช่
ก็ทั้งเจ็ดตัวเนี้ยน้องๆไม่ใช่ว่าสอบเจ็ดตัวหรือสอบสองตัว เลือกตัวเดียวนะครับ เลือกตัวเดียว
ใช่ เพราะว่าสอบพร้อมกัน
ใช่ใช่แล้วแล้วพี่ก็เชื่อว่าน้องไม่น่าสอบหลายตัว ใช่ไหมใครอยากเข้าสายภาษา
<chuckles>
ใครอยากเข้าอะไรก็ลองดูดีๆนะครับผม โอเค ก็จบกันมาแล้วของตัว A-Level นะครับผม อันนี้จริงๆจบแล้ว แต่ว่าพี่ๆเขาอยากแถมนิดนึง อ่ะ แคปหน้าจอเก็บไว้นะครับ ตัวอย่างเกณฑ์คะแนนที่ใช้ในแต่ละคณะมหาวิทยาลัยของรอบ Admission แคปเก็บไว้เพราะมันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้มีหมดเลย นิติศาสตร์ แพทย์ หรือว่าจะเป็นวิศวะนะครับ เกษตร บริหาร การท่องเที่ยว ครุศาสตร์ ศิลปกรรม นิเทศศาสตร์ ก็เกือบจะครบแล้วมั้ง
ใช่ มีนิเทศด้วยนะ
อืม ก็แคปหน้าจอเก็บไว้ แล้วไปศึกษากันดีๆว่าใช้ตัวไหนบ้างนะครับผม อ่ะ พี่ไปต่อนะ อันนี้เป็นของยกตัวอย่างสัดส่วนของสายแพทย์มาให้ดู ที่พี่พูดเมื่อกี้แหละ ที่ PAT หนึ่งก็จะมี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ A-Level อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟิสิกส์ เคมี ชีวะ รวมกัน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ คณิตศาสตร์หนึ่ง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ภาษาอังกฤษ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไทย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สังคม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างที่พี่บอกเลย คณิตศาสตร์หนึ่งขึ้นชื่อเนาะ ค่อนข้างยาก แต่ว่าไทยกับสังคมหลายคนที่มองว่า เอ้ย มันอาจจะง่ายกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ย สองวิชารวมกันเท่ากับคณิตศาสตร์หนึ่งนะ ถ้าใครแบบ
ใช่
เฮ้ย คณิตศาสตร์มันยากเกินไปจริงๆ ลองดูไทยสังคมมาช่วยได้ จริงๆวันนี้น่าจะหมดแล้วแหละในเรื่องของระบบการสอบของ TGAT TPAT A-Level ของสนามสอบตรงนี้นะครับ ถ้าใครมีคำถามตรงไหนสงสัยตรงไหนสามารถคอมเมนต์ถามพี่ไว้ได้เนาะ เดี๋ยวพี่กับพี่หนุนเนี่ยจะมาให้คำแนะนำเลยกัน แล้วก็หาข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติม ถ้าเราอยากรู้หรือว่ามีอัปเดตตรงไหนเพิ่มเติมเนี่ย เดี๋ยวพี่จะรีบอัปเดตให้เลยนะครับ ฝากติดตามช่องเราด้วยนะครับผม แล้วก็ช่องทางต่างๆของ At Home ด้วย เดี๋ยวเราจะมีในเรื่องของอัปเดตข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลไว ข้อมูลสรุปหรืออะไรก็ตามแต่เราจะมีอัปเดตให้ในทุกช่องทางเลย Facebook ไอ จี นะครับผม วันนี้ก็ประมาณนี้แหละเนาะ บ๊ายบาย
ค่ะสวัสดีค่ะ